สวัสดีจ้า ขึ้นยอดเขาแด่นอย่างนี้ครับ ดูพระอาทิตย์ขึ้น <laughs> แก๊งเดิม <laughs> เพิ่มเติมเดิน รู้เรื่องปะ ถึงทางเข้าแล้วนะครับ ตีสี่เริ่มเดินตอนตีสี่สี่แปด ตีเก้า
นี่ที่เขามาวิ่งกันขึ้นนี้เนี่ย
เอ่อ ลุย ไป ครับ
เนี่ยเห็นเห็นค่าขึ้นนะเราขึ้นเรื่อยๆแต่พอขาลงเนี่ยหู
เออ
วันนั้นอะพอลงอะเฮ้ย
พาราเลยมั้ย
จริงหาลงอะ <laughs> นี่ไม่ไหวแล้วนะครับพักกินน้ำแล้ว โน่ดาวบนดิน
เออ ไหนดาวบนหินนะ อ๋อ
ลุยต่อ ไหวแล้วครับ นี่นะครับดาวบนดิน โอเคยังไหวอยู่ ลุยต่อพักแล้วครับตอนนี้ <laughs> ในความมืดมิด ไปเตรียมลุยกันต่อ นี่เดินถึงป้ายแล้วครับ อีกสองกิโลไหม เออ
โอ้ไป
<laughs> หมด อีกสองกิโลลุย ใกล้แล้วครับหกโมงยี่สิบแล้วนะครับแต่ว่ายังมืดอยู่ ไป ลุยกันต่อ ฟ้าสางแล้วนะครับ อีกเทือกเดียวเนี้ย <laughs> เทือกเดียวจริง อีกเทือกเดียวเทือกเดียวนู่นเห็นยอดยัง มีหมอกด้วยเนี่ยวันเนี้ย แหลมเลย ไปลุยขึ้นยอดกันครับ เดินขึ้นเขาครับ ถึงแล้วครับ ใช้เวลาเดินมาทั้งหมด เกือบเกือบเกือบสองชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบกว่านาที สุดยอดครับ ถึงแล้วครับ พ่อขอแดน โอ้ ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ ถวายน้ำแดงครับ ไม่ไม่ต้องแล้วเว้ยมีแก้ว มีแก้วมา นี่ โอ้โหดูวิวบรรยากาศต้มกาแฟ อืม
ไม่เป็นปัญหา กินไปนะ
<laughs>
เวลากลับ
อืม กาแฟครับ อืม คุ้มมาก <laughs> คุ้ม
นี่หรอกถ้าช่วงหน้าฝนฟ้าเปิดนะ
อืม
ติดหมอกติดควัน
นี่นี่นี่ควันหรือหมอกไปเลยนะ
ปนกันครับ
อืม แต่ข้างล่างนั้นน่ะหมอกนั่นน่ะใช่ไหม ฮะ ไอ้ข้างล่างอะที่ว่าเป็น ฝุ่นหรือหมอกแค่นั้นแหละ
อ๋อไอไอทางวาว
เออไอไอไอเป็นเส้นเส้น เหมือนสายไหมอะเนี่ย โอ้โห
โอ้ยเส้นๆนี่ผมสุมไฟ
เออ
น้ำปลาร้า
ไฟงัวนะ ไอ้นั่นถนนหรือแม่น้ำน่ะ อืม นี่เดี๋ยวเรากลับไป ถ่ายรูปตรงแอ่งน้ำนี่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มองขึ้นมาตรงนี้
เส้นทางนี้ รอบที่สองครับผม
<laughs>
เหมือนเดิมครับ
โอ้แต่ว่าสวยจริง ดูพระอาทิตย์ขึ้นสวยจริงตรงเนี้ย อืม โอ้ หมอกอ่อนๆ นี่เขาเรียกว่าหมอกอ่อนๆนะ <laughs> หมอกอ่อนๆ
บนบน
เออ
ฝน
อืม โหแต่ขึ้นมานี่ลม ชิวเลยอะ แต่วันนั้นลมแรงจัด โอ้โห
นี่ถ้าถ้าเป็นวันที่ตะวันสาดเมฆที่เป็นก้อนสีชมพู
เออ
โอ้ย
สวยนะ
โอ้ยสวยมาก
อืม
ที่ก้อนอ่ะ
อืม
สองวัน
คุ้ม กาแฟ
ลงโคนหิน
อืม
หน้าแรง แต่ต้องตั้งใจไม่ได้ของ
นี่ เออ
ที่เดียว
นี่คือว่าอ่างเก็บน้ำป่องสลอด ตอนแรก เออ ตอนแรกเขาจะทำลานกลางเต็นท์อยู่นะตอนนั้นน่ะ แล้ว
มองมอง
อืม
แต่ต้องมือ อย่ามองไปสะท้อนกับแสงแดดพอดีเลยทางที่ที่เก็บน้ำแต่ละที่แต่ละ
นะอืมอเมซอนเคลื่อนที่ <laughs> นักเก่งได้กล่าวไว้ <laughs> อเมซอนเคลื่อนที่
อะไรตอนนี้
<laughs> แล้วเราไม่ใช่กาแฟกระจอกนะครับ เหมือนทางน่าน <laughs> ดราม่าอยู่
โอ้ไอ้กาแฟโลก
<laughs> กาแฟ แก้วละหกร้อยเก้าร้อยนะครับเขาว่ากาแฟอเมซอนกระจอก <laughs> ผมไม่เอามาขาย <laughs> มาที่บ้านผมก็ได้เดี๋ยวผมขายแก้วละสิบบาท <laughs> แหม
บริโภคไป
ลุยอัดคลิปไปด้วย <laughs> ประจานไป กาแฟได้แล้วครับ อืมดูพระอาทิตย์ กาแฟ มุมนี้ก็สวย <laughs> เขาก่อนนักเก่งไปนอนตรงไหนไม่รู้อ๋อนอนตรงนู้น นอนตอนถ่ายรูปอะเออตรงนี้ตรงนี้แหละตรงนี้
นี่เหรอนี่ นี่นะ ไปอาบน้ำมา
สวยงาม
แข็งจริงแต่ว่าก็รู้สึกแบบเฮ้ยเอาเหมือน
<laughs> เสร็จภารกิจ ธงนักเก่งไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย เพราะธงนักเก่ง
เดิน
<laughs> เหลือเหลือจะเสร็จต่อ
ต้องเอาไอ้นี่ไหม
อืม
เอา
เดี๋ยวต้องไปเอาธงมาใหม่
กำลังพาตะ พาตะอุ้มมาเดินเส้นทาง ตะอุ้มแมลงไม่มี
ผมชวนแล้วนะ แต่เงียบ ผมชวนแล้วเงียบ
กลัวแมลง
อืม น้ำหนักหาย
ไม่ใช่กาแฟ
อ๋อ นึกว่าน้ำ
ก็น้ำหนักหาย
อืม
อืม นี่
แบบ
บางทีคั่วไปแล้วมันเหลือเจ็ดขีดแปดขีดอะไรเงี้ย ประมาณนั้น อุ้ย สวยงามจริง ร้อนก็ขึ้นไปหลบข้างบน เออ แต่ลมมันอยู่หูลม เดี๋ยวเราจะไปลงข้างล่างด้วยนะ <laughs> ผมนี่นะ แล้วก็ถ่ายรูปขึ้นมานะ
แน่นจำ
อืม นู่นนะทะเลนะใช่ไหม
ใช่
เริ่มเริ่มเริ่มเห็น
นู่นน่ะ ทะเลแน่นอน ไอ้แสงอาทิตย์ตกแล้วมีประกายขึ้นมาเนี่ยนะ ใช่ป่ะ น้ำอ่ะ มันเป็นประกายน้ำขึ้นมาเลยนะ สุดทางนู่นเลยอ่ะ
ว่ามองก็ควันแหละ
อืม
ยังไม่กล้า
แต่นู่นน่ะผมว่าทะเล เออ ผมว่าทะเลขอบนู่นน่ะ ที่แวบขึ้นมาน่ะ
ว่าง
เออ
งานของมั่งมั่ง
ใช่
งานที่บ้านมั่งเลย
นี่ครับ ผู้ร่วมทริปอันนี้ วิวสุดยอดครับวันนี้ เดี๋ยวเดินไปดูวิวข้างบนกัน ไปนะครับ ขึ้นดูวิวข้างบนต่อ นี่กระเป๋านวินอยู่นี่เนอะ เอ้าเฮ้ย มามาได้ไงนะ มาใคร
เพิ่งมา
ผมเพิ่งมาถึง ใจกำลังใจแกก็กลัวกูจะลงไปกูจะลงนี่ เอ้าโอ้โหมาไม่ได้นัดหมายเลยอะ นี่นี่ต้องมาถ่ายตรงนี้ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึก สุดยอด
ตอนแรกจะท้อ
ตอนแรกท้อ จะร้องไห้ โหดมาก ได้ มาสักหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะ ท้อไม่ได้แล้ว
แล้วขึ้นมาข้างบนเป็นไงวิว
พอขึ้นมันก็มีขึ้นแล้วก็มีลาดแล้วก็มีขึ้น
อ่า อ่า นี่ไม่ใช่แล้วเนี่ยเนี่ยถึงยอดแล้วเป็นไง
แล้ว คุ้มสุดยอด
โอ้ นี่แหละเขาเรียกว่า unseen เพชรบุรีไหม
แล้วก็
unseen เพชรบุรีไหม
ไม่เคยขึ้นเขาที่สูงขนาดนี้เลยอะ
นี่ยกนิ้วให้เลยวันนี้ยกนิ้วให้เลยยกนิ้วให้เลยยกนิ้วให้เลยนะครับยกนิ้วให้เลย
เหนื่อยมาก อันนี้คือ
ยกนิ้วให้เลย
ของขวัญตัวเองเลยของขวัญตัวเอง
เนี่ยเราขอ
แล้วก็
เดี๋ยวขากลับขอพ่อปู่เขาแดนด้วย
บอกพ่อ ใช่ แล้วก็ตั้งใจมาหาพ่อปู่เขาแดน
อ่า
มาไหว้มากราบ
พ่อพ่อปู่เขาแดน
สักการะ
อ่าเดี๋ยวครับกลับไปเดี๋ยวขอรอบขอเหมือนกันนะ พ่อขอไปละเดี๋ยวเราแม่ขอ
ทุกคนถ้าใครว่าง
นี่น้ำหอมกินอะไรเนี่ย
วันนี้ฉีดเคิร์มมา
เคิร์มอะไร
เคิร์มน้ำหอมพี่เลมอนฝากไว้ด้วยนะคะ
กินอะไร
กิน กินกินอะไรอะ
มึงฉีดมันก็เลยนะกูหอมหอมกบเข่าอยู่เนี่ยจะถามอยู่เนี่ย
สิ
อืม โอเค อืม นี่ครับจุดสูงสุดถ่ายกับป้ายครับ
ขึ้นมาเปลี่ยน
ว้าว
ความสุขแป๊บเดียว
อ่าครับ <laughs> กลับถึงกลับลงก็ตีไปสามโมงครึ่งเลยนะถึงบ้านสี่โมง โอเค โอ้ครับ นี่ก้อนหิน เจอเรียงกันทุกรอบเนี่ยอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
เนี่ยต้องมีคนมาเรียงไว้อย่างงี้ทุกรอบเลยนะ
อืม เชื่อ
ปลา
นะ
หิน
อืม
อะไร
บอกเลย
ก็คล้ายๆว่าด้วยได้เขียน
ไปนะครับ อืม ไป จบทริปครับทริปนี้ พาขึ้นมาเดินแก้บน <laughs> โอเค ไป เดิน
ใจถึงก็ไปถึงนี่
ใจถึงก็ไปถึงครับ
นี่ครับ
แต่บุหรี่อย่างนี้ไม่น่ารักเลย <laughs> ไป
ไม่ขยี้ก่อนด้วยโอ้โหจริง
ไป bye bye ครับ จบทริปแล้วครับ ทริปเดินขึ้นยอดเขาแด่น ไม่รู้ลงไปกี่กี่คลิปแล้วนะ <laughs> แต่ขึ้นมาก็ลงกันทุกคลิปแหละ โอ <laughs> เค ไป bye bye ครับ มะขามป้อมครับ แถมแถมท้ายคลิปหน่อย เดี๋ยวเราจะลงไปนู่นกันต่อ นี่ เก็บก่อน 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 อืม อืม ลูกกำลังสวยแล้ว เนี่ยนะวินนะ
เยอะแยะเลย
นี่สองลูกครับ
รู้จะเก็บลูกไหนก่อน
เนี่ย <laughs> ใครเอาลงมาที่คุ้มเลย โอ้
อือหือ
อืม อืม คลิปจำท้ายครับ
ยอด
เดี๋ยวไปดูอ่างเก็บน้ำกันต่อ นี่
จัด
สุดครับ โน่นผายอดแล้วนะครับ ที่เราเดินขึ้นไป สุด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 วันนี้สุด <laughs> ยอดอยู่บนเขา ผาจุดชมวิวที่พาไปไปอยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงนู้นใช่ไหม
อืม อยู่ตรง
ดูหนุน
อืม
มันมองเห็นยอด
อืม อันนี้เขามันซ้อนกันสองลูกนะนะวินนะ มันซ้อนกันสองลูก ไป จบครับทริปนี้ อีกแล้วครับ ขึ้นยอดเขาแด่น สวยงามตามท้องเรื่อง